ต้องห้ามนอนดึก ใช่ นอนเช้า <laughs> เดี๋ยวจะพยายามไลฟ์สดทุกวันถ้าคุณหมอไม่ด่า เคยกดกระดิ่งมีแต่พยาบาลโทรหาตลอดเลย แล้วบอกว่า พยาบาลบอกว่า ข้าวมาส่งแล้วนะครับ อย่าลืม วัดชีพจรหัวใจอย่าลืมวัดตัวนี้ด้วยนะ ต้องให้ปั่นจักรยานด้วย ปั่นจักรยานกลางอากาศที่สว่าลากกระเป๋าเข้า เอ เอฟ ใช่ <laughs> ไม่ดื้อกับใครเลย มาแบบสงบเสงี่ยม หิวปกติครับ แต่ มันจะเป็นแบบว่า เราไม่ค่อยกินอาหารแบบนี้ไง ไม่มีของเล่นเลย ไม่ได้เอาของเล่นมา แต่หนังสือมา ชาบูก็ไม่ได้ ตั้งต่อไม่ได้